อยู่กับแขกรับเชิญสาวๆกันบ้างครับทุกคน ขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเบลค่ะ
เบลทำอาชีพอะไรครับ
กันสาดผ้าใบกันสาดเมทัลชีทงานเต็นท์ค่ะ
อ่ากันสาดผ้าใบ อ่าใครที่กำลังสร้างบ้าน renovate บ้าน
ใช่ค่ะตอน
ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วนะ
ค่ะ
อ่า เป็นแขกของใครครับวันนี้
พี่เบียร์ค่ะ
เป็นแขกของพี่เบียร์พี่เบียร์หมอประกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่า แสดงว่ามาจากลำพูน
ใช่ค่ะ
อ่า อยู่กับพี่เปิ้ลครับสมาชิกอาวุโสสุดๆ
ครับ
สุดๆ โอเค ถามความรู้สึกดีกว่าไป
ครับผม
ไปทำ บี โอ ดี ให้กับแซบอื่นมาก็หลายรอบ
ครับ
วันนี้กลับมา บี โอ ดี ที่บ้านแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับทุกครั้งครับที่บ้านเรามีงาน บี โอ ดี ครับเราจะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่ว่าเราจะได้เหมือนได้ช่วยผู้ประกอบการท่านอื่นเนาะที่ยังอาจจะยังกล้าๆกลัวๆที่จะเข้ามาครับเราก็จะเข้าไปต้อนรับไป
ใช่
take care แล้วก็ไปช่วยกันดูว่าเราสามารถช่วยเหลืออะไรซึ่งกันและกันได้ครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้คนเพียบ สนุกครับ
<laughs> นั่น แขก สี่สิบ กว่าคนก็ต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็น
ใช่ใช่เยอะ
บี โอ ดี ที่คึกคักมาก
ใช่ครับผม
แต่ผลจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศวันนี้ต่อเลยครับ
สุดยอดครับ
บ๊ายบายครับ